อาจารย์อุตส่าห์ออกแบบมาซะซับซ้อนขนาดนี้ค่ะ มันเกิดข้อครหาแบบนี้ได้อย่างไร โดยเฉพาะกับรอบ final แล้วค่ะ ที่เราจะได้เห็นหน้าค่าตา สองร้อย คน อาจารย์มองว่าไอ้เรื่องกระแสข่าวเรื่องของการว่าการบล็อกการกินข้าวทำความรู้จักกันเพื่อนำไปสู่การลงคะแนนเลือกแบบที่มันไม่เป็นธรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จริงไหมคะ
ครับว่าอันอันนี้ต้องแยกให้ชัดเป็นสองส่วนนะครับ
ค่ะ
คือคือจริงๆระบบเขาไม่ได้ออกแบบมาให้ทุกคนห้ามปฏิสัมพันธ์กันนะครับ
<laughs> ค่ะอาจารย์
อืมค่ะ
<laughs> คือคือมันเป็นธรรมชาติมันเป็นธรรมชาติคือระบบออกแบบมาเพื่อให้แต่ละคนลงสมัคร
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องเลือกตัวเองและเลือกคนอื่น
ค่ะ
การจะทำให้คนอื่นเลือกอ่ะมันก็แน่นอนต้องไปแนะนำตัวทำให้เขารู้จัก
ก็ต้องทำความรู้จักกัน
ทำให้
มองตา
ก่อน
เขาเห็น
เฉยๆคงไม่มีใครมาเลือกเรานะคะ
ถูกต้องถูกต้อง
ค่ะ
อาจารย์ค่ะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องไม่เช่นนั้นเขาคงออกแบบให้พอสมัครเสร็จเข้าค่ายแล้วก็อยู่ในห้องมืดแต่ละคนอยู่ห้องใครห้องมัน
<chuckles> แยกตัว แยกสันโดษนะคะ
อะไรอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นโดยโดยธรรมชาติครับเขาต้องแนะนำตัวและทำความรู้จัก
ค่ะ ค่ะ
อ่าตราบใดที่คล้ายๆไอรอล่ะที่ที่ไอรอบอกมาก็คือตราบใดที่ไม่มีเรื่องอ่าแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ทรัพย์สิน
ค่ะ ผลประโยชน์ค่ะ
อืม
เงินทองอะไรกันนะนะครับอ่าอย่างเงี้ยถือว่าอยู่ในกติกา
อืม ค่ะ
อืม
นะครับส่วนเรื่องการจัดการน่ะผมผมเข้าใจว่ามันมันเป็นเพราะว่าความไม่แน่อ่าไม่ไม่ชัดเจน
อืม ค่ะ
นะครับของแนวปฏิบัติเพราะว่าเป็นครั้งแรก
ค่ะ
อืมอืม
นะครับมันก็เลยเกิดปรากฏการณ์ว่าแต่ละที่เวลาจัดก็เลยไม่เหมือนกันเช่นบางที่อาจจะรู้สึกว่าถ้าถ้าให้ผู้สมัครเนี่ยขยับเนื้อขยับตัวหรือมีการพูดคุยกันมากเกินไปก็กลัวว่าจะผิดระเบียบ
อืม
<chuckles>
ก็อาจจะแบบให้ทุกคนอยู่นิ่งๆอ่านเอกสารอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
นะครับแต่บางที่อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันมันตอนหลังๆเนี่ยเหมือนระเบียบเขาก็ผ่อนคลายแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ขนาดใน Social Media เขาก็ยังแนะนำตัวได้อะไรเงี้ย
อืมอืม
ไม่ได้ห้ามใช้อะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าตอนเข้าไปในที่เลือกเนี่ยก็คือห้ามใช้มือถือคือการติดต่อคนข้างนอกถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ว่าการติดการพูดคุยกันเองภายในมันก็น่าจะทำได้
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าแต่บางที่ก็อาจจะไปไกลกว่านั้นก็คือบอกว่าเอ้าถ้าอย่างนั้นเรามีเวลารอเช่นรอบเช้าต่อรอบบ่าย
อืม
แต่ละคนอยากแนะนำอะไรไหมให้เพื่อนๆรู้จักอะไรเงี้ยก็เปิดเวทีให้อะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
อืม
มันมันก็เลยเห็นมาตรฐานการดำเนินการที่แตกต่างกันอันเนี้ยเอามาถอดบทเรียนกันว่าถ้าสมมตินะระบบนี้ยังได้ใช้ต่อไปเนี่ยในแนว
ค่ะ
ค่ะ
ปฏิบัติเนี่ยมันควรจะทำยังไงกันแน่
อืมอืม
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้นี่กับ
อันเนี้ยอันนี้อันนี้คือผมผมแยกส่วนก่อนนะส่วนส่วน
ค่ะ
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 ที่หนึ่งแต่ส่วนที่บอกว่าฮั้วกันเนี่ยที่กฎหมายบอกว่าไม่ให้มันเกิดระบบฮั้วอันเนี้ยในความหมายคือการจัดตั้งอย่างเป็นระบบเช่น
อา อืม
อืม
คุณไปจ้างคนมาลงสมัคร
ค่ะ
โดยที่เขาไม่มีเจตนาไม่มีเจตจำนงอะไรกับการมีส่วนในการที่จะมาร่วมเลือกสวเลยไม่รู้อีโหนอีเหน่อะไรมีคนให้อามิสสินจ้างแล้วก็
อืม
จับมาเข้าสู่กระบวนการ แล้วก็มีพงมีโพยอะไรเงี้ย
อืม
ให้
ค่ะ
อืม
ไปเลือกตามที่ถูกกำหนดอย่างเงี้ยเพื่อได้รับค่าตอบแทน
อืม
อืม
ไอ้แบบเนี้ยอันเนี้ยผิดกฎหมายและกกต.ต้องไปไปหาหลักฐานมาดำเนินการกับคนที่กระทำแบบ
อืมอืม
ค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ค่ะอาจารย์พอมันเป็นข้อครหาแบบนี้นะคะ มันจะนำไปสู่การพิสูจน์ได้อย่างไร โดยเฉพาะการจ่ายในลักษณะนี้เนี่ยค่ะ มันคงไม่มีใครจ่ายกันให้เห็นตรงๆ
อืม
ก็อาจจะมีบางคนที่เหมือนกับเอาภาพบางภาพออกมาโพสต์อยู่ใน Social Media ที่จะชี้ให้เห็นว่ามันเป็นแบบนั้นนะคะอาจารย์
อืม
แล้วกกต.เขาจะไปพิสูจน์ยังไง มันเป็นเรื่องใหญ่ที่เราก็ตั้งข้อสังเกตกันมาตั้งแต่ก่อนตอนก่อนที่จะเลือกในระดับแรกแล้วนะคะ
ครับครับก็ก็ใช้กระบวนการสืบสวนสอบสวนตามข้อกฎหมายแล้วก็ระเบียบที่กกต.มีอยู่ครับ
อืม
เพราะว่ามันก็คล้ายๆกับเรื่องการซื้อเสียงนั่นแหละถามว่าพิสูจน์อย่างไรถูกไหมครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
มันต้องมีคนไปร้องเรียน
อืม
มีหลักฐานอะไรบางอย่างที่พอจะเชื่อได้ว่านี่คือเงินซื้อเสียงหรือการซื้อเสียง
ค่ะ
อืม
เสร็จแล้วก็เข้าสู่กระบวนการสืบสวนสอบสวนจะเป็นตัวบุคคลหรือจะเป็นหลักฐานทางการเงินการการเคลื่อนไหวทางบัญชีอะไรเงี้ยถ้ามันถ้ามันไปในในรูปแบบนั้นอย่างเงี้ยครับแล้ว
อืม
ค่ะ
อืม
ก็พิสูจน์กันไปครับเป็นรายๆไปครับ
ค่ะ
อืม
อาจารย์ แล้ว แล้วทีนี้ถ้าเกิดมันยังคงมีการบล็อกโหวต หรือว่ามีการพูดถึงบอกว่าเป็นคนของทางพรรคการเมืองเขาส่งเข้ามาเนี่ย แบบนี้มันสะท้อนได้ว่าเจตนารมณ์ในการที่จะได้มาซึ่งสวชุดนี้เนี่ย มันอาจจะไม่เป็นไปตามที่ เอ่อ กฎหมายกำหนด รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ไหม หรือว่าท้ายที่สุดมันก็กลายเป็นเรื่องที่ว่าจับไม่ได้ไล่ไม่ทันอีกอะค่ะอาจารย์
อืมคือถ้าถ้าพูดถึงจุดนั้นนะผมคิดว่าโอเคละเราอาจจะต้องทบทวนชั้นตั้งแต่เจตนารมณ์ด้วย
ค่ะ
นะครับส่วนหนึ่งนะว่าเอ๊ะเรามีเจตนารมณ์ที่อยากได้สวอะไรกันแน่
ค่ะ
เช่นการเป็นตัวแทนของกลุ่มใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ในขณะเดียวกันการเราอยากให้มีความเป็นอิสระ
อืม
ปลอดจากการเมืองใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
เราถึงได้ดีไซน์ออกมาแบบนี้แต่เราเราอาจจะต้องทบทวนไหมว่าโดยธรรมชาติอะสวน่ะสุดท้ายเขาก็ไปทำหน้าที่ในทางการเมือง
อืม ค่ะ
ค่ะ
คือไปเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ
ค่ะ
อืม
การที่จะทำให้เขาปลอดจากการเมืองมันเป็นเรื่องผิดธรรมชาติหรือเปล่าอะไรแบบนี้
อืม
อืมค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อ่ามันจะดีกว่าไหมถ้าเขาให้เขาเปิดเนื้อเปิดตัวซะว่าเขาเป็นตัวแทนของพรรคการเมืองไหน
อืม
ค่ะ
แล้วก็เข้าแข่งในในกติกาที่มันเป็นธรรมและแข่งกันได้จริงนะครับไม่ไม่ไม่
ค่ะ
อืม
ทุจริตอะไรกันเนี่ย
ค่ะ
อันเนี้ยผมว่าอาจจะสำคัญกว่า
ค่ะ
อืม
การไปไล่จับผิดว่าใครเป็นคนของพรรคการเมืองไหนเพราะ
อา
อืม
ค่ะ
ว่าโดยกฎหมายมันก็สกรีนได้ระดับหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
เช่นความเป็นสมาชิกพรรคการยังมีตำแหน่งอยู่ในพรรคอันเนี้ยมันถูกสกรีนออกไปแล้ว
อา
ค่ะ
แต่ว่าในแง่ของปฏิสัมพันธ์ส่วนตัวความนิยมชมชอบกันเนี่ยมันยาก
มันเลือกไม่ได้นะคะอืม
อืม อืม
ๆ ค่ะ
อ่าจะหาคนที่ไม่ไม่ชอบพรรคอะไรเลยในชีวิตอะไรเงี้ย
ค่ะ
เออ
ไม่ไม่ไม่
มันมีไหม
ไม่ ไม่สนใจอยากทำงานการเมืองกับ
ยากเหมือนกันนะ
ค่ะ
พรรคไหนเลยอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมครับมันมัน
อืม
เออ
และสุดท้ายต้องไปทำงานฝ่ายนิติบัญญัติร่วมกับ
นั่นน่ะสิอาจารย์ มันก็ดูย้อนแย้งกันพอสมควรเหมือน
อีกสภาหนึ่ง
ค่ะ
กัน ถ้าอย่างงั้น
ถูกถูกครับถูกครับมันมันมันก็เลยคิดว่าเอ๊ะจริงๆเราเราตั้งหลักจากว่าเอ๊ะเจตนารมณ์มันมันขัดธรรมชาติหรือเปล่าอะไรแบบ
ค่ะ
ค่ะ
นี้นะก็ได้นะครับ
อืม ค่ะ
อืม
และเราค่อยไปรื้อกันอีกทีว่าเราอยากได้สวมีคุณภาพใช่แต่ว่าไอการปลอดจากการเมืองเนี่ยแบบไหนกันมากกว่า
อืม อืมอืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ทีนี้มันจะผิดปกติหรือเปล่า ถ้าสวบางท่านก็แสดงความเป็นห่วงเป็นใยค่ะ มันไม่อยากจะให้มันเป็นแบบสภาผัวเมียแบบในอดีตนะคะ เพราะว่า
อือฮึอือฮึ
สสก็เราก็เห็นหน้าค่าตากันอยู่ว่าใครคือคนที่กำลังบริหารราชการอยู่นะคะ ก็เลยมีความกังวลว่าแหมเดี๋ยวมันจะเกี่ยวพันเชื่อมโยงกันไปจนถึงสภาสูง แล้วก็หมายถึงการวางตัวคนอยู่ในองค์กรอิสระหลังจากนี้ค่ะ ทีนี้เนี่ยมันมันจะมันจะเป็นอย่างไร มันจะผิดปกติไหม ถ้าเราเห็นคนที่มีสายสัมพันธ์ในทางการเมืองมาปรากฏตัวเป็นหนึ่งในสองร้อยสว เราจะพูดได้เลยไหมว่าไหมคะว่าแหมสวก็ไม่พ้นจากการเมืองบ้านใหญ่ แล้วก็เป็นเรื่องที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้น เพราะถ้าย้อนกลับไปที่เจตนารมณ์ เราก็อาจารย์ก็เพิ่งจะอธิบายไปเมื่อสักครู่ค่ะว่าเจตนารมณ์มันอาจจะเป็นแบบนั้นแหละ แต่ในทางปฏิบัติมันอาจจะเป็นไปไม่ได้นะคะอาจารย์
ใช่ใช่ครับก็คือคือก็เข้าใจว่าตอนที่ออกแบบกันเนี่ยเราก็คิดถึงประเด็นนี้
ค่ะ
เรื่องสภาผัวเมียเอ่ยเรื่องสายสัมพันธ์ระหว่างพรรคการเมืองกับทางสวเอ่ยอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีมาตรการบางอย่างออกมาเช่นคนที่เป็นคู่สมรสหรือว่ามีความอะไรล่ะมีความสัมพันธ์ทางเครือญาติกับทางสสหรือแม้แต่ผู้สมัครสวด้วยกันเองเนี่ยเขาก็ไม่ลงสมัคร
ค่ะ
อา
ค่ะ
อย่างเงี้ยมัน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 มีมาตรการบางอย่างที่พยายาม
อืม
แก้ปัญหาที่เคยเกิดขึ้นในอดีตไประดับหนึ่งแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเพียงแต่อย่างอย่างที่บอกครับว่าอ่ะวันนี้ถ้าเราอาจจะกลับมาทบทวนกันที่ เจตนารมณ์ที่มันสอดคล้องกับทางปฏิบัติหน่อยเนี่ยผมอาจจะมองว่าถ้าเราจะต้องแก้ระบบอะว่าระบบเนี่ยที่ออกแบบมาเนี่ยมันสามารถมันสามารถตัดสายสัมพันธ์ได้จริงไหม
อืม
อา
อืม
หรือถ้าเราจะยอมรับความมีสายสัมพันธ์เข้ามาอยู่ในระบบแบบเนี้ยแบบไหนมันถึงจะไม่ทำให้ บางกลุ่มบางก้อนเนี่ยมีความได้เปรียบมากจนเกิน
ค่ะ
อืมๆ
ไปมันแข่งกันได้จริงไหมภายใต้ระบบแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วถ้าสมมุติว่าระบบแบบนี้มันต้องรื้อใหม่นะครับอาจจะกลับไปหาสิ่งที่ประชาชนจำนวนไม่น้อยชักเริ่มอยากเสนอก็คือเลือกตั้งแม่โดยประชาชนอะไรแบบนี้นะครับ
ค่ะ
อืม ๆ จะได้ไม่ตัดประชาชนออกไป
เพราะว่าประชาชนรู้สึกว่าระบบแบบนี้อ่าอ่าประชาชนไม่มีส่วนถูกไหมครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
ทีนี้
อาจารย์ถ้า ค่ะ
พอพอพอให้ประชาชนเลือกตั้งเนี่ยเรายังจะเอาข้อนี้อยู่ไหมว่าความสัมพันธ์กับพรรคการเมืองยังมีอยู่ได้ไหม
อืมอืม อืม
หรือเปิดไปเลยเปิดไปเลยให้สังกัดพรรค
ค่ะ ให้รู้
อืม
ได้
ไปเลยว่ามาจากไหน
ส่วน
เป็นของใคร
อ่าใช่แล้วก็วัดที่ใจประชาชน
ค่ะ
ว่าอยากได้สองสภาเนี่ยจากพรรคเดียวกันหรือคนละพรรค
ค่ะ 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 อาจารย์ถ้า ถ้าอย่างนั้นนะ ถ้า ถ้าสมมุติลองคาดการณ์กันเล่นๆจากรายชื่อ สามพัน กว่ารายชื่อ ที่กำลังจะเข้าสู่การคัดเลือกในวันที่ ยี่สิบหก เนี่ยค่ะ ดูแล้วสัดส่วนที่น่าจะได้ออกมาเนี่ย น่าจะออกมาประมาณไหนจากกลุ่มสาขาอาชีพ ที่เป็นกลุ่มที่ เอ ไม่ได้มีสายสัมพันธ์ทางการเมือง หรือว่ากับกลุ่มที่จัดตั้ง
<laughs>
หรือว่ามีสายสัมพันธ์ทางการเมืองเนี่ย อาจารย์มองแล้วเทียบเคียงน่าจะสัดส่วนน่าจะได้ประมาณเท่าไหร่ แล้ว แล้วน่าจะยอมรับได้ หรือจะนำไปสู่การเรียกร้องจนถึงขั้นโมฆะได้ไหมกับการเลือกสวครั้งนี้นะ
ครับ อืมอืม คือผมผมเอาเอาเอาสุดท้ายก่อนแล้วกันว่าเรียกร้องไปถึงโมฆะเนี่ยผมคิดว่าไม่ไม่น่าจะไปถึงจุดนั้นนะครับ
ค่ะ
ส่วนหน้าตาออกมายังไงเนี่ยเท่าที่ดูจากสัดส่วนของคนที่เข้ามาเท่าที่สแกนได้นะครับ
ค่ะ
ผมรู้สึกว่าคนที่จัดตั้งกันมาอย่างเป็นระบบ นะครับด้วยด้วยพลังเครือข่าย
อืม
เช่นทางการเมืองเช่นทางเศรษฐกิจและก็ทั้งภาคประชาสังคมด้วย
อืม ประชาสังคมด้วยค่ะ
นะครับอันเนี้ยอันเนี้ยน่าจะเป็นสัดส่วนใหญ่
อืม
ของคนที่ประสบความสำเร็จกับระบบการเลือกแบบนี้
อื
นะครับส่วนที่มาแบบ
ม
อิสระไปเลยเนี่ยผมคิดว่าไปหมดละตั้งแต่รอบจังหวัดละ
<chuckles>
นะครับ
ค่ะ ไป
<laughs> จะมีจัดตั้งแบบออร์แก
เราต้องมีปฏิสัมพันธ์
อื
นิกหน่อย
นะคะ
ม ๆ ๆค่ะ
อ่าใช่ใช่มีมีมีที่เป็นจัดตั้งแบบออร์แกนิกเนี่ยที่ยังมีสัดส่วนที่ที่ประมาณหนึ่ง
อา ค่ะ
ค่ะ
อ่าและก็มีโอกาสได้
ค่ะ
ค่ะ
เข้าไปอีกนะครับเพียงแต่ว่าต้องไปลุ้นให้กลุ่มที่เข้ามาจากการจัดตั้งอย่างเป็นระบบเนี่ย
ค่ะ
เขาแข่งกันเองอย่างดุเดือดในรอบประเทศ
อืม
ค่ะ ค่ะ
อ่าแต่ถ้าเขาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเมื่อไหร่เนี่ยเครือข่ายบวกเครือข่ายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผลลัพธ์มันจะออกทางเขาหมดเลยครับ
ค่ะได้ค่ะ
อืมค่ะ
เชื่อว่าอาจารย์สติธรต้องแอบไปทำการบ้านหลังบ้านแน่เลยนะคะ
โอ้โฮ ต้องต้องลุ้น ต้องลุ้น <chuckles>
ต้องไปวิจัยแน่เลยถึงเส้นทางการได้มาที่สวนะคะ
ค่ะ
ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ